สิบเอ็ด ปีที่รอคอยครับสำหรับทัพเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ฮะย้อนกลับไปปี สองพันสิบสาม ครับที่เคยทำได้นะฮะในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแมตช์นั้นก็เข้าไปชิงที่เวมบลีย์ฮะแพ้กับบาเยิร์นมิวนิกไปหนึ่งประตูต่อสองนะครับชวดแชมป์อย่างน่าเสียดายครับหลังจากวันนั้นวันนี้ก็ สิบเอ็ด ปีแล้วนะฮะทัพเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์พวกเขากลับมาอีกครั้งครับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะฮะนัดชิงชนะเลิศจัดขึ้นที่สนามเวมบลีย์เช่นเดิมครับเช่นเดิมกับ สิบเอ็ด ปีที่ผ่านมาฮะหลังจากพวกเขาสามารถเอาชนะ พี เอส จี ปารีสแซงต์แชร์แมงไปได้ครับด้วยสกอร์รวม สอง ประตูต่อศูนย์ครับซึ่งก็ต้องพูดกันตามตรงนะครับว่านักเตะที่ถูกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปล่อยยืมตัวมาให้ทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับอย่างเจดอนซานโชครับจะทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมและก็พาทีมผ่านทะลุเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศอย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้นะครับอีกคนหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้ครับมาโครอยครับและนี่ก็จะเป็นฤดูกาลสุดท้ายของทางมาโครอยครับเนื่องจากหมดสัญญาและจะอำลาทีมหลังจบฤดูกาลนี้ครับสำหรับนักเตะที่อยู่กับทีมดอร์ทมุนด์มาอย่างยาวนานถึง สิบสอง ปีอย่างมาโครอยนะฮะเมื่อพูดถึงนักเตะไปแล้วก็ต้องให้เครดิตเฮดโค้ชอย่างเอดินเทซิชนะฮะเฮดโค้ชของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะฮะเขากล่าวหลังจบเกมนะครับว่าโคตรภูมิใจกับทีมนะฮะที่สามารถพาทีมโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เนี่ยผ่านทะลุเข้ารอบชิงชนะเลิศได้นะครับและเขายังกล่าวต่อว่าการเข้าชิงฟุตบอลยุโรปครั้งนี้ฮะเป็นการมอบความสุขคืนให้กับแฟนบอลอีกครั้งครับหลังผิดหวังพลาดแชมป์บุนเดสลีกาครับคาบ้านนัดสุดท้ายของฤดูกาลที่แล้วนะฮะก็มาลุ้นกันต่อว่านักเตะที่จะอำลาทีมอย่างมาโครอยจะพาทีมคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้หรือไม่นะฮะก็ต้องมาลุ้นกันต่อนะครับนัดชิงชนะเลิศจะเตะกันในวันที่หนึ่งมิถุนายนนี้ฮะเจอกับเรอัลมาดริดนะฮะอีกทีมหนึ่งหากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับแบกบอล corner กันด้วยนะครับขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่สำหรับคลิปหน้าสวัสดีครับ